ช่วงคุยข่าว สนับสนุนโดย อร่อยทุกวันมั่นใจบีทาเก้น ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต ท่อตราช้างผู้เชี่ยวชาญเรื่องระบบท่อ
ใส่เสื้อเบอร์วินมอเตอร์ไซค์มีสาวได้สนใจรักพี่ รูปไม่หล่อเงินก็ไม่มีใส่หมวกเปิดไฟทั้งปีไม่มีคนจะสนใจ ขี่สองล้อมอสอล้อลม รับเอวกลมลงชมชิดใกล้ หน้าติดทางหลังติดสามวัยได้กระทบอุ่นไอ ทำให้ใจพองโต ตามต้อยด้อยเงา ใครเขาจะสนซ้ำยังยากจนคนแค้นอักโค รักเขาข้างเดียวเหี่ยวแห้งหัวโตเขาสูงไฮโซเราโลติดดิน ใส่เสื้อเบอร์วินมอเตอร์ไซค์มีสาวได้สนคนพลัดถิ่น ทิ้งหน้าไร มาใส่เสื้อวิน เหมือนคนจรมอนมินยุพินโปรดจงเห็นใจ ต่ำต้อยด้อยเงา ใครเขาจะสนซ้ำยังยากจนคนแค้นหักโค รักเขาข้างเดียวเหี่ยวแห้งหัวโตเขาสูงไฮโซเราโลติดดิน ใส่เสื้อเบอร์วินมอเตอร์ไซค์มีสาวได้สนคนพลัดถิ่น ทิ้งหน้าไร มาใส่เสื้อวิน เหมือนคนจรมอนมินยุพินโปรดจงเห็นใจ
คุยข่าวช่วงสุดท้ายกับรายการข่าวลูกทุ่งนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันกับนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งที่หายไปนานนะครับไม่ได้ออกสื่อแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ได้ออกอัลบั้มใหม่ๆมาจนใครหลายคนคิดว่าเขาน่าจะวางใหม่ไปแล้วจริงหรือไม่ครับ
ค่ะแต่ว่าวันนี้เรามีคำตอบให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะว่าช่วงระยะเวลาที่หายไปไปทำอะไรมาบ้างแล้วกลับมาเนี่ยเห็นได้ข่าวว่าผอมลงด้วยหน้าตาดูดีขึ้นด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับหนุ่มคนนี้เลยแล้วกันต้อนรับคุณแจ็ค ธนพลเข้าสู่ข่าวลูกทุ่งค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สัวัสดี
บสวัสดี
ับ
ค่ะคุณแจ็ค
ครับ
ธนพลสัมมาพจน์นะคะ
พูดซะผมไม่อยากให้กล้องมาจับที่หน้าผมเลย
ทำไมฮะ
อ้าวก็เขาบอกว่าผอมลงหล่อขึ้นเขาบอกงี้
เออ ไหม
ผอมลง
จริงไหม
ผอมลงครับ
ผอมลง
กี่กิโล
ประมาณ
7 กิโล
7 กิโลแต่
7 กิโลปกติ
โอ้โห
7 กิโลครึ่ง
คนที่ผอมลงอาจจะกิโลครึ่งปกติคนที่ผอมลงขนาดนี้เนี่ยคุณท็อปคะลอง
มีอีกไม่กี่กรณี
มีกี่กรณีคะ
อันดับแรกเลย
ค่ะ
จากการสำรวจนะครับของ
ค่ะ
AC Nielsen นิด้าโพและ a b e c โพนะครับส่วนใหญ่ก็จะมาเกี่ยวกับเรื่องของ
ทำไมเขามาตั้งใจสำรวจอะไรนักหนา
เขาต้องสำรวจ
ไม่
นะฮะ
ประเด็นนี้เราส่งผู้คนไปน้ำหนักลดเนี่ยเราอยากรู้
คนที่น้ำหนักลดเนี่ย
อืม
มีกี่กรณี
อันดับแรกเลยคืออกหักแล้วก็คุณธนพลก็อกหักจริงไหมครับ
อ๋อไม่ฮะ
แต่เราไม่อกหัก
ไม่ครับ
แต่แสดงว่ามีความรัก
อ๋อมันมีทุกคนครับความรักก็
เหรอ
มี มีทุกคนน่ะมันก็มีปัญหามีอะไรทุกคน
จริงเหรอ อ๋อมีอ๋อตกลงยัง
แสดงว่าก็คือยอมรับว่าตอนนี้มีความ
ไม่ไม่ฮะ
ความรัก
รักอยู่
อ๋อมีใช่ใช่ครับมีครับ
อ๋อมีความรักอยู่
มีตลอดเวลาครับความรัก
นี
โอ้ เป็นคนที่มี่ความรักตลอดเวลา
นะ love is all around ความ
ครับผม ครับผม
เออ
รักอยู่รอบๆตัว
นะคะใช่สาวในสเปคไหมถามนิดนึง
เออ
ใช่ฮะ
ใช่เออทำไมจึงบอกว่าเป็นในสเปกอะ
ไม่ผมชอบคนที่แบบ ไม่มี เขาเรียกไม่มี ไม่มีจริตมากอะ
อืม
ชอบคนตรงๆ
อืม
ตรงตรง
ชอบคนแบบ นักเลงนักเลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
อื
เป็นผู้หญิงที่
อ
ม
แบบซึ่งมันหาได้ยากอะครับพี่
ซึ่งปกติแล้วส่วนใหญ่ผู้หญิงที่จะมาจีบหรือว่าบางทีเราคบกันสมัยตอนเด็กๆเราเป็นวัยรุ่นก็จะเป็นแบบว่าเงาะแงะเงาะแงะ
อ๋อปกติ เออ
ใช่มันก็เป็นประมาณนั้น
ตามหึงตามอะไรอย่างนี้ ซึ่งเราไม่ชอบ
อืม
ไม่ค่อยชอบอะ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเจอแบบแนวนี้ แนวตามหึง
ที่เจอมานะ
เออที่เจอมาส่วนใหญ่ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาน่ะ
ที่เจอมาก็ประมาณนั้น
ประมาณนั้น คบหาดูใจกันมากับความรักในครั้งนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงฮะคุณแจ็ค
ก็ จริงๆแล้วก็รู้จักกันมาก่อนแล้ว
อ๋อจากคนรู้จักคุ้นเคยสนิท
ครับผม
คือเป็นเพื่อนเป็นพี่กันมาก่อนอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ประมาณนั้น
อืม
คุยกัน
อืมคุยกัน
แล้วก็เหมือนคล้ายๆกับถูกนิสัยถูกจริตอะไรเงี้ย
อืม
ถูกชะตา
อืมนะ
นะครับแต่ว่าสบับรักนี้นี่
อืม
มีคนบอกว่าคุณบกยอมวางลายเสือ
ถอดคิ้วถอดเล็บ
ถอดเขี้ยวอะไรอย่างนี้เลยจริงเหรอ
เออ
ก็ คือไม่เหลืออะไรเลยอะ
ไม่เหลือเลยเลยเป็นแมวจริงเชียงแมวเมีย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 วอย่างนี้เหรอ
ความ เออ
ก็จริงๆแล้วเขาไม่ได้มากำหนดกฎเกณฑ์อะไรหรอกครับ
เขาดุไหมเออ
เออเออ
แต่เพียงแต่ว่า เราก็พิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราของแท้ไม่ใช่ของเก๊แค่นั้นเอง
อ๋อ
อื
ครับผม
ม
เขาเรียกว่าพิสูจน์ความจริงใจ
ครับ
ว่าเราไม่ได้แบบว่าเป็นหมาหยอกไก่เล่นๆ
เออ ไม่ได้
อือ
อะไรอย่างนี้
เจ้าชู้นะตั้งใจ
ฮึ
เออ
จริงๆนะ
อืม
ดูใจกันมากี่ปีแล้วคะ
โอ้5-6 ปีแล้วมั้ง
5-6 ปี
5-6 ปีแล้วอืม
อืม นอกเหนือจากเรื่องของความเจ้าชู้ที่คุณแจ็คบอกว่าคือแบบถอดไปเลยเพื่อความ
อืม
พิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราจริงใจกับเขามากน้อยแค่ไหนอะไรอีกที่เราปรับเปลี่ยนจาก เราเคยเป็น
ก็คือ อะไรที่เคยไม่ดีไม่ดีมานะก็เลิกทุกอย่างแต่มันไม่ดีเยอะนะ
อืมเอออย่างเช่นนะเออ
ขนาดนั้นเลย
เอออย่างเช่น
เอาเที่ยวผมก็ไม่เที่ยวเลยกลางคืน
สมัยก่อนเนี้ยยอมรับว่าเที่ยว
ไม่เที่ยวเลย
เออ
ผมไม่เที่ยวเลย
เลิกเที่ยว
อ่า
ครับผม
อืม
คือก็จะถ้ามีจะมี สังสรรค์อะไรมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของผู้ชายแต่จะอยู่
ค่ะ
กับบ้าน
อ่าฮะ
อืม
ไม่บ้านเพื่อนหรืออะไรก็คืออยู่
อืม
อืม
ใกล้ๆกันอะ
ฮะอืม
อืมคือตามได้ตลอดว่างั้นเถอะ
อยู่ รู้ว่าอยู่ที่ไหน
อืม
โอ
อืม
้
คือไม่ใช่จะ เมื่อก่อนเนี่ยมัน เที่ยวบ่อยมาก
อืม
อืม
อาทิตย์หนึ่งหลายวันมาก
เออ
อืม
เที่ยวจริงๆอ่ะ
พอมา
จนเพื่อนที่ เพื่อนกันจน
เพื่อนในกลุ่มนี้เลิกเที่ยวไปแล้วคุณแจ็คยังเที่ยวอยู่หรือว่า
เพื่อน
เออ
ไม่ใช่ฮะหมายความว่าเพื่อนในกลุ่มนะเขาก็ยังเที่ยวอยู่
หรือไง
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าเฮ้ย
อ๋อ
มึงทำไมเป็นอย่างนี้วะ
อ๋อเปลี่ยนอย่างนี้เลยเลิกเพื่อนโทรมาชวน
เออ เออ
ไม่ไป
ไม่ไปไม่เที่ยวแล้วก็ไม่เจ้าชู้ด้วย
ไม่ไป อ่า นี่นะครับ
อืม
ประมาณนั้น
เพราะว่าอะไรฮะกลัวเสียเข้าไป
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
กลัวเสียเข้าไปกลัวเขาแบบว่าเขาไม่รับรักเรา
คือ เราก็พยายามทำอะไรให้มันดีที่สุดนะครับ
อื
อือฮะ
ม
ให้มันสมกับความตั้งใจของเรา
อืม
อืม
แต่ว่า ไอ้เรื่องที่จะเป็น ไปข้างหน้าเนี่ย
ครับ
เรากำหนดไม่ได้
ค่ะ
อืม
แต่เรากำหนดสิ่งที่เราทำเนี่ยทุกวันเนี่ย
อืม
อืม
เราเป็นคนทำเองเรากำหนดได้
อืม
อืม
แต่วันข้างหน้ามันเป็นเรื่องของโชคชะตาเรื่องของดวง
ค่ะ
อืม
อันนั้นมันต้องยอมรับ
อืม
เพราะเราแข่งไม่ได้เรื่องวาสนาเรื่องนั้น
ค่ะ
ครับ
อืมนะครับวางแผนชีวิตกับตัวเองเห็นบอกว่าอยากจะแบบไปใช้ชีวิตเงียบๆสงบสงบแบบธรรมชาติที่ไม่ได้วุ่นวายอยู่ในเมืองอะไรอย่างนี้
อืม
จริงๆจริงๆแล้วผมชอบแบบนั้น
เหรอฮะ
คือว่าเราก็เป็นคน เป็นเด็กบ้านนอกอ่ะ
อืม
อืม
จริงๆก็เกิดกรุงเทพนะครับแต่ว่าก็ได้มีโอกาสไปอยู่บ้านนอกแล้วเราชอบ
ค่ะ
คน ชอบ อากาศ
อืม
อือหือ
คนเนี่ยก็คือ ด้วยอุปนิสัยใจคอก็เราก็ไม่ต้อง มา ใส่สีใส่อะไรมาก
ใส่หน้ากาก
อืม
ครับผม
อืม
อืม
ก็เลยอันนี้คือเรื่องของคน
อ่า
อ่า
แล้วก็เรื่องบรรยากาศเรื่องอะไรมันเป็นอะไรที่มันบริสุทธิ์อ่ะ
อ๋อ
อืม
มันไม่ค่อยมีอะไรปรุงแต่งมากอ่ะ
อืม
ครับผมก็เลย
อืม
ชอบชีวิตแบบนั้น
อยากจะไปใช้ชีวิตใน
อืม
อนาคต
ก็
สุด
อนาคตคงไม่น่าจะได้อยู่กรุงเทพผม
อืมคือตั้งใจไว้
อืม
ดูตัวผมแล้วไม่น่าจะได้อยู่
เลยแหละเออ
แล้วได้มีการวางแผนหรือว่าพูดคุยกันไว้แค่ไหนนะตอน
อนาคต
อืม อยากแต่งงาน
อยากแต่งงานไหมเออ
อยู่ด้วยกัน หรือ
โอ้โหพี่เขาทำขนาดนี้แล้วไม่อยากอยู่ได้ยังไงอะ
ต้อง คือถึงอยากขั้นใช้ชีวิตคู่บั้นปลายชีวิตอยู่ด้วยกัน
คิดขนาดนั้นเลย
คิดไกลไปขนาดนั้นเลย
อันนี้คือความคิดเราแต่ว่าเคยบอกความคิดของเราอันเนี้ยไปให้เขารู้ไหม
ใช่
อืม
ผมคิดว่
เคยไปเปรยเลยอย่างนี้ไหม
าเขาน่าจะรู้นะ
เขาน่าจะรู้
อืม
อืม
แต่ไม่รู้ว่าเขาจะ คือผมเป็น ไม่ใช่คนที่พูดอะไรหวานๆนะแล้วผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง
อืม อืม
มันก็เลยไม่มีคำ อะไรที่จะ
อืม
ซึ
สื่ออย่างเงี้ยเห
้
ซึ้งซึ้ง
รอ
ง
อืม
สื่อไว้ให้เขารู้อะไรขนาดเนี้ย
แล้วทุกวันนี้ได้ไปงานด้วยกันไหมคะ
อืม
อ่า ก็ไม่ค่อยได้แล้วไม่ค่อยได้ไปด้วยกันมากนะครับ
อืม
อืม
มีปรึกษาหารือเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานซึ่งกันและกันไหมคะ
เอามี
อืม
ก็คุยกันว่า งานการเป็นยังไง ดี
อืม
อืม
ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
อ
ครับผม
อื
ม
ครับ
นะเจอกันบ่อยไหม
ไม่บ่อยนะ
ไม่บ่อยฮะ แล้วถ้าเกิดพอไม่เจอกันทำยังไงฮะในการที่จะสื่อสารกันและกันเนี่ย
ก็ ใช้โทรศัพท์
ไลน์
ไลน์
เฟซ
ผมเนี่ยจริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นคน ไม่ผมเป็นคนโบราณมาก
คือโทรศัพท์ยังเป็นขาวดำอะไรอยู่อะไรอย่างงี้คุณก็ไม่ค่อยจะสนใจอะไรอย่างงี้เอออะไรอย่างงี้
ยังส่ง SMS เนี่ยไม่รู้จักไลน์
คือว่าผมเนี่ย
นี่ว่า
ชอบพูดมากกว่า
อ๋อ
อ่า
เต็มที่เลยคือผมก็จะส่ง
อ่า
message ไปเลยตรงเลย
ค่ะ
อืม
แค่นั้นเอง
คุณกับเขาอ่า
แล้วก็โทรคุยโทรศัพท์
ค่ะ
ชอบแนวคุย
เพราะ
เออ
ใช่เพราะผมชอบได้ยินเสียง
เออ
ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะมองตา
อ๋อ
อ๋อ
อื ม
มันดีกว่า
มันสืบถึงกว่านะคะ
อืม ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการข่าวลูกทุ่งต้องขอขอบคุณครับคุยข่าวของเราในวันนี้เด็ดจริงๆครับเราได้ข้อมูลจากปากของเจ้าตัวแจ็คธนพลมาเปิดใจในเรื่องนี้อย่าง
อืม
เรียกว่าหมดเปลือกครับสำหรับชีวิตแมนๆของผู้ชายคนนี้ครับคุณแจ็คธนพลขอบคุณมากคร
ขอบคุณ
ขอั
บ
ครับครับ
บคุณค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการข่าวลูกทุ่งแล้วนะครับในช่วงคุยข่าวครับแล้วก็วันต่อๆไปนะครับเราเจอกันกับรายการนี้ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ครับ 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาโดยประมาณผ่านทางสถานีข่าว Spring News วันนี้เราทุกคนและทีมงานลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ